สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับทางช่อง YouTube เสนาะออนทัวร์นะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ป่ามันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ป่ามันสำปะหลังครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นป่ากระโพดครับ อ๋อป่ากระโพด ฟิล์มกระจกข้างจะดูไม่ดีหน่อยครับเพราะสีช้าง ใส่ พอดี ที่ยึดโทรศัพท์หักครับ มือยึดโทรศัพท์หักต้องใช้มือคนยึดแทนครับ นี่ก็เป็นเส้นทาง สายสองสี่ครับ เดินทางมาจาก อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงใกล้ถึงปากธงชัยแล้วนะครับ ร้อยประมาณสิบกิโล ป่ามัน สับปะรังสับปะรังสับปะรัง ป่ากระถินครับติดถนน โน่นครับมองเห็นบรรยากาศ แถวสีคิ้วนะครับ ปากธงชัยนะครับภูเขา แกมไปด้วย เมฆครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกครับวันนี้ แดดก็แดดทั้งวันพอบ่ายมาฟ้าครึ้มนะครับ ข้าวยังไม่ได้รับประทานเลยพี่น้อง ข้าวเที่ยงนะ ว่าจะจอดร้านไหนก็ ไม่น่าจอด หลายขายนะครับข้างทาง แก้วมังกรครับตอนนี้ครับเยอะ กำลังออก เหมือนฝนจะตก ก็ไม่ตกครับมาตลอดทางนะ มืดครึ้มมาตั้งแต่ นางรองนะครับ ไม่ตก อ่ามืดอย่างนี้ทั้งวัน พอดีไม้หักยืดหักครับเนี่ยเป็นตะปุ่มอยู่นะ หักแล้วครับ ตัวยึดตัวจับอยู่ข้างล่าง เป็นอะไรนะ อืม มอไซค์รถรถสวนมาครับเมื่อกี้ รถเคอรี่ รีบก็รีบเกินไปนะครับ มองซ้ายมองขวาก่อน ออกออกปุ๊บปั๊บมาเลยครับทุกทุกวันนี่ขับรถ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือ สตาร์ทเครื่องอยากจะบินได้เลยประมาณ สตาร์ทเครื่องอยากให้ถึงที่จุดหมาย ไม่ คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ร้านของชำก็มีนะครับ เปิดทาง เคอรี่ รวดเร็วทันใจครับแต่รวดเร็วเกินไปมากก็ไม่ดีครับ ก็คำนึงถึงความปลอดภัยเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ใจรถใช้ถนน แต่รถรถใหญ่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะครับ ก็คือ เราส่งมาขนาดนี้แล้วครับ กว่าจะไล่เกียร์ใหม่อะไรใหม่ได้ครับอันนี้ป่ากระโพดนะครับ แล้วก็ไม่อยาก save น้ำมันด้วยนะครับ กว่าจะไล่เกียร์หมดไปหลายลิตรครับ ก็น่าอยู่นะครับถ้าปลูกพืชพืชไร่ครับ มันเป็นกล้วยน้ำว้านะครับก็สวยก็ เขียวชอุ่มนะครับ เป็นป่าข้าวโพดครับ ออกดอกแล้ว ไม่มีอะไรทำครับแล้วหยิบมือถือมาถ่ายนู่นนี่นั่นเล่นไป เผื่อมีประโยชน์และมีสาระบ้าง แล้วก็ไร้สาระบ้าง ใครมา อะไรมาเทียมกันนะ มืดนะครับต้องใช้กรุงเทพตกมั้งฝน น่าจะตกนะ นะครับนี่ป่ากระโพด ออกดอกแล้วนะครับเป็นป่าอ้อยนะครับ ไร่มันส่วนผสมเขาบอก ไม่ใช่ไร่นานะไร่มันส่วนผสม น้ำมันหมดขีดขาวแล้วครับเหลือแต่ขีดแดงครับ น่าจะถึง บางบัวทองอยู่นะครับ ตอนตอนนี้บินอยู่เจ็ดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ กลับมาจากหนองคายครับเป็นระยะทาง น่าจะพันโลครับไปกลับ พันกว่านะครับ บางที่ อยากจะจอดทานข้าวนะครับ มันจอดไม่ได้ครับรถรถมันมันมันยาวแล้วใหญ่แล้วกินพื้นที่ไม่มีไหลทางจอดบางที่ หิวตาลายเหมือนกันนะครับแต่ จอดไม่ได้ทำไงครับ ครับบรรยากาศสองฝั่งทางนะครับ ป่าไม้สัก ไม้สักต้นกระท้อนก็ไม่ทราบนะครับแต่เป็นไม้สัก เมื่อก่อนนี่เยอะนะครับถ้าย้อนหลังไปประมาณสักสิบปีที่ปากช่อง เข้าไปในไร่ในสวนบอกว่า ผลไม้ทุกชนิด เลือกกินได้เลยครับ เป็นมะขามหวานเป็นกระท้อนเป็น ขนุนครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ แก้วมังกรครับมีเยอะแยะครับ น้ำมงมะม่วงครับ ก็ปลูกส่งตลาดเอามาขาย บางที ส่งตลาดไทยมีพ่อค้าไปรับ ถึงที่ก็มีนะครับ ก็ โอ้โหเลยครับรับแสงไม่ทันเลย เส้นขาวทึบ ลาบเป็ดครับ ก็หิวอยู่ก็อยาก ทานเหมือนกันครับลาบเป็ดพวก ลาบปลาดุกนะครับนึกนึกหิว อร่อย ครับบรรยากาศข้างล่างก็สวยดีครับเป็นมอ มองเห็นไกลลิบหลีครับเป็น อ่าน่าจะเป็นปากปักธงชัยนะครับ แถวสีคิ้วลำตะคองเนี่ยครับ จอดขายพวกเนี้ย รถเข้ามือสองอ๋อรถไอคูโบต้ามือสองครับ เออแล้วขับรถยังไงเนี่ย กลัวภูเขาแล้วอยู่ภูเขาทำไมนะ กลัวภูเขายังมาขับรถบนภูเขาอยู่อ๋อ ตายแล้ว เกิดเกิดบนภูเขาอันนั้นที่น่าจะไม่ต้องกลัวภูเขา วัดใหม่สันติ อาจจะมี โยกไปตามแขนบ้างครับพอดีใช้มือถือครับ ไม่ได้ใช้ไอ้ที่ยึด ที่ก็ขาหักแล้ว พับไปพับมาขาดครึ่งไปเลยครับวันนี้ ใช้งานบ่อย ไม่รู้จะซ่อมได้เปล่า เป็นไร ข้างล่างเนี่ยเป็น ทุ่งนาครับเป็นป่าข้าว ถ้ามีที่อย่างนี้สัก ร้อยไร่ จะทำ บ้านสองชั้น เดี๋ยว อยู่แบบบรรยากาศสบายสบายเลย ถึงไหนแล้วนะครับเนี่ย หาอะไรทานซะหน่อย ตรงนี้เคยจอดเปล่าเนี่ย น่าจะเคยจอด โอ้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  มีอะไรกินบ้างวะ เออ เนี่ยครับบางทีเราก็ ก็เกรงใจเขานะครับที่ ต้องจอดรถขวางหน้าบ้านเขาครับเราเรารถยาว ก็ต้องไปอีกร้านหนึ่งนะครับเผื่อมี ข้างหน้าครับไม่มีก็ไปต่อ